สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านจะเล่าเรื่องดินสอกดให้ฟังนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นดินสอกดของรุ่น rotring Series 500 นะครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกไส้ครับคือ 0.5 มิลนะครับ แล้วก็หัวสามารถตัวนี้สามารถ remark ได้ด้วยว่าตอนนี้เราใช้ไส้เบอร์อะไรอยู่ ข้อดีของ rotring ของซีรีส์500 นะครับ ก็จะเป็นปากกาเขียนแบบอย่างดีเลย โอเค มาดูที่น้ำหนักกันนะ ดินสอกดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่นี่ 12 กรัมนะครับ โอเค ไม่ถือว่าหนักเป็นเบานะครับ แล้วก็ความกว้างของตัวอยู่ที่นี่ 8 มิลนะครับ 8 กระชับมือครับแล้วก็น้ำหนักเบา พกพาได้แหนบพกพาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นด้ามจับตัวนี้จะเป็นลายสลักอะครับเขาเรียกว่าเป็นลายคู่ขะคู่ขะจับถนัดมือ เขียนถนัดนะครับจับถนัดไม่นั่นนะครับ ผมเรียกว่าเป็นลายเป็นโลหะนะ ส่วนตัวนี้เป็นโลหะนะครับ ส่วนตัวนี้น่าเป็นพวก PP พวกพลาสติกอะครับ เป็นพวกคาร์บอนนะครับ ผมเรียกว่าคาร์บอนแต่ไม่ทราบว่าวัสดุประกอบด้วยอะไรนะครับ ตัวนี้ผลิตที่ Made in Japan นะครับ ดีไซน์ของเยอรมนีนะครับ rotring เป็นของเยอรมนี แล้วก็เป็นแบรนด์เขียนแบบที่มาเก่าแก่ของเยอรมนีครับร้านแบรนด์เขียนแบบงานเขียนแบบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับเราก็ทำชื่อให้ลูกค้าแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำชื่อลูกค้าเนี่ยอันนี้คือทำชื่อลูกค้าแบบนี้ครับอันนี้คือตัวด้ามนะครับของ rotring 500 ไส้ 0.5M นะครับ ปกติจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือจะมี 0.5 กับ 0.7 นะครับ แต่ว่าโดยแล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าเขาสั่งเบอร์อะไรครับ อันนี้เป็น 0.5 มิลนะครับ ก็ถ้ามีคำถามเกี่ยว rotring อะไรเดี๋ยวผมตอบให้นะครับ โพสต์ข้างใต้ข้อความตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ